ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST ครับรายการที่จะชวนทุกคนมาปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณนะครับใครมีความอยากออมอยากลงทุนนะครับรายการผมจะปลุกมันขึ้นมานะครับแล้วก็ชวนทุกคนเดินทางไปในเส้นทางของการเป็นผู้ที่สนใจในการวางแผนการเงินและการลงทุนไปด้วยกันนะครับวันนี้นะครับเป็นหัวข้อที่หลายคน ถามผมผมเยอะมากแล้วก็ผมรู้สึกว่าต้องตอบแล้วแหละนะครับมันเป็นเรื่องที่จะไม่ตอบไม่ได้แล้วนะครับก็คืออยากลงทุนหุ้นแต่ไม่มีความรู้ไม่มีเวลา ทำอย่างไรดีนะครับอยากลงทุนหุ้นไม่มีความรู้ไม่มีเวลาทำอย่างไรดีนะครับ คำถามแรกที่ต้องมาตอบกันเลยก็คือแล้วไอ้การลงทุนหุ้นเนี่ยนะครับมันอาศัยความรู้อาศัยเวลาจริงหรือเปล่านะครับสำหรับผมแล้วนะครับผมรู้สึกว่า อาศัยครับ <laughs> ใช้เยอะมากนะครับหุ้นต้องใช้ทั้งเวลาในการติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตนะครับหุ้นต้องอาศัยทั้ง ความรู้นะครับในการวิเคราะห์ธุรกิจวิเคราะห์กิจการนะครับและหุ้นยังต้องอาศัย ทั้งความชอบความรักและ passion ในการจะเรียนรู้แล้วก็ศึกษามันอีกด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับดังนั้นนะครับก็การไม่มีความรู้และไม่มีเวลาเนี่ยสำหรับผมถือว่าเป็นอันตรายในการลงทุนในหุ้นรายตัวมากเหมือนกันนะนะครับหมายถึงถ้าไม่พร้อมเนี่ยคืออย่าลืมว่าตลาดหุ้นมันมีคนทุกกลุ่มอยู่ด้วยกันน่ะดังนั้นเราไม่มี เราไม่มีความรู้ไม่มีเวลาเนี่ยเขาก็ไม่ได้จัดเราว่าเป็นนักลงทุนมือใหม่นะตลาดหุ้นจะไม่โหดร้ายกับคุณเข้าใจไหมครับเพราะว่าทั้งตลาดเนี่ยมันก็คือตลาดเดียวกันนะคุณต้องแข่งกับนักลงทุนระดับตำนานระดับโลกนักลงทุนสถาบันที่ถือเงินเป็น ห้าพัน ล้านหมื่นล้านเนี่ยก็ซื้อหุ้นตลาดตลาดเดียวกับเราเนี่ยแหละครับนะฮะดังนั้นการไม่พร้อมเนี่ยสำหรับผมบอกว่าเฮ้ยเป็นความเสี่ยงนะนะครับเป็นอันตรายเหมือนกันนะดังนั้นข้อแนะนำเลยว่าถ้าอยากลงทุนหุ้นแล้วไม่มีความรู้ไม่มีเวลาก็คือ เลือกลงทุนในกองทุนรวมหุ้นแทนนะครับหลายคนฟังถึงขั้นนี้จะบอกว่าโหยน่าเบื่อจังเลยว่ะพี่น่าเบื่อจังเลยว่ะน้องให้ลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยนะไม่เร้าใจเลยอ่ะใช่ไหมแบบอืมมันมันไม่หวือหวาไม่ฟู่ฟ้าเลยนะครับแต่ผมจะบอกอย่างนี้นะครับความเสี่ยงควรจะมาก่อนผลตอบแทนนะครับคือความกังวลเรื่องความเสี่ยงเนี่ยควรจะมาก่อนความต้องการอยากได้ผลตอบแทนนะครับดังนั้นกลับไปถามตัวเองอีกครั้งว่าเฮ้ยความรู้เราพอหรือเปล่าถ้าความรู้เราพอก็ลงทุนได้เวลาเราพอลงทุนได้แต่ถ้าไม่พอผมแนะนำว่าอย่าฝืนนะครับสำหรับคนที่ เฮ้ยอ่ะจริงเหรอเอ้ยกองทุนรวมหุ้นก็ดีเหรองั้นผมขออธิบายให้เข้าใจ concept ของกองทุนรวมหุ้นเพื่อเป็นความรู้พื้นฐานนะครับปกติเนี่ยถ้าเราอยากซื้อหุ้นเราก็เงินเราไปซื้อเนอะขาดทุนกำไรเราก็รับคนเดียวใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไม่มีความรู้อ่ะแต่เราอยากลงทุนในหุ้นมากเลยนะครับบลจ.ต่างๆนะครับก็จะมีการเปิดกองทุนรวมนะครับก็คือเป็นกองทุนที่รวมกันนี่แหละก็คือให้คนที่สนใจอยากลงทุนในนโยบายการลงทุนนั้นๆเอาเงินมารวมกันนะครับกองทุนรวมเนี่ยก็จะมีผู้จัดการกองทุนรวมที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนโดยตรงเลยนะครับเขาก็จะนำเงินของเรานะครับไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เราต้องการเช่นกองทุนรวมหุ้นก็จะต้องไปลงทุนในในสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นนะครับพอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับได้กำไรหรือขาดทุนเขาก็จะแบ่งเราตามสัดส่วนเช่นกองทุนนี้ขนาดหนึ่งร้อยล้านนะครับเราถืออยู่ หนึ่งแสน ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับขาดทุนเท่าไหร่เรารับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กำไรเท่าไหร่เรารับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยนะครับเหมือนลงทุนเองความต่างก็คือการให้ผู้จัดการกองทุนลงทุนแทนเราเนี่ยจำเป็นต้องมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับก็คือต้องจ่ายค่าธรรมเนียมด้วย หลายคนจะบอกว่ากองทุนรวมหุ้นมันไม่เร้าใจว่ะพี่ผมอยากได้ผลตอบแทนปีละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะกองทุนรวมหุ้นเฉลี่ยมันปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เองผมจะบอกว่าเฮ้ยไปดูให้ดีก่อนนะครับหลายกองทุนรวมเนี่ยให้ผลตอบแทนปีละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ตลาดดีๆมาแล้วนะครับบางปีนะครับตลาดตลาดหุ้นรวมขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ บางกองขึ้นไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับดังนั้นอย่าดูถูกกองทุนรวมนะครับมีกองทุนรวมดีๆอยู่อีกเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นหรือถ้าเราไม่มั่นใจในฝีมือผู้จัดการกองทุนก็ลงทุนตามตลาดก็ได้ซื้อดัชนีก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความเหมาะสมเลยนะครับแต่เราสามารถเลือกได้นะครับข้อดีของกองทุนรวมที่ดีสุดๆเลยก็คือมีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยดูแลการลงทุนแทนเรานะครับดังนั้นเราไม่ต้องใช้เวลามากเราไม่ต้องใช้ความรู้มากในการติดตามนะครับความรู้มีแค่พื้นฐานเองนะครับของกองทุนรวมนะเดินเข้าร้านหนังสือที่ไหนก็ได้หยิบหนังสือกองทุนรวมมาเล่มหนึ่งส่วนใหญ่ก็สอนเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าหลักการคิดไม่ค่อยต่างหรอกมันมีเนื้อหาอยู่นิดเดียวนะครับแล้วก็เรื่องของการติดตามความรู้เนี่ยอาจจะติดตามสักสามเดือนครั้งก็ได้นะครับแต่อย่างหุ้นเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างน้อยก็คงต้องต้องตามบทวิเคราะห์หรือตามงบการเงินด้วยตัวเองซึ่งบางทีมันใช้ใช้ความรู้ในการตีความงบการเงินเยอะกว่ากับการดูกองทุนรวมอย่างเดียวนะครับดังนั้นแนะนำเลยว่า เหมาะที่สุดเพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญดูแลแทนเรานะครับข้อเสียมีอะไรบ้างล่ะข้อเสียคือหนึ่งมันต้องเสียค่าธรรมเนียมเนอะก็คือจ้างคนมาดูแลแทนไม่เสียค่าธรรมเนียมแล้วใครจะดูแลให้เราถูกไหมซึ่งค่าธรรมเนียมต่อปีก็อยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับถ้าเราคิดว่าเราลงทุนเองเราไม่ได้เราไม่ได้ผลตอบแทนดีกว่าเขานะก็ก็จ่ายจ่ายเขาไปเถอะนะครับก็เป็นทางออกที่ดีสำหรับคนที่อยากลงทุนอะแต่มันไม่เก่งจริงอะครับผมก็จะบอกว่าเฮ้ยคนเราความสามารถ talent ไม่เหมือนกันอะพรสวรรค์ไม่เหมือนกันเราจะมาทำทุกอย่างในชีวิตให้เก่งไม่ได้นะครับเราไม่เก่งลงทุนเลยอะเราจะมานั่งลงทุนเองผมว่ามันก็เหนื่อยนะครับก็เอาเวลาไปหาเงินในสิ่งที่เราเก่งดีกว่าแล้วก็เอาเงินก้อนนั้นอะส่งไปยังตลาดหุ้นหรือว่า กองทุนรวมผ่านทางช่องทางอื่นก็คือจ้างคนอื่นลงทุนแทนน่ะแบบนี้ผมว่ามันเหมาะสมกว่านะครับก็คือไม่ต้องมานั่งทุ่มเทในสิ่งที่เราไม่ถนัดอะใช่ไหมใครใครอ่าน Strength Finder มาจะจะจะทราบว่าจริงๆการพัฒนาจุดแข็งที่ดีก็คือพัฒนาจุดแข็งของตัวเองจริงๆนะครับจุดอ่อนเนี่ยไม่ต้องไปพัฒนามากเพราะส่วนใหญ่พัฒนาไม่ค่อยขึ้นหรอกถ้าลองเองแล้วไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนนะครับผมว่ามันอาจจะยากเกินไปก็ทำอาชีพที่เราทำแล้วเก่งนั่นแหละแล้วก็ส่งเงินไปลงทุนในตลาดหุ้นแทนนะครับแบบนี้ก็จ้างกองทุนรวมง่ายกว่าข้อเสียอีกข้อนึงที่หลายคนจะกังวลนะครับก็คือเรื่องของผลตอบแทนเพราะว่ากองทุนรวมเนี่ยส่วนใหญ่ต้องถือหุ้นเยอะนะครับบางกองถือ สี่สิบห้าสิบ ตัวเลยนะครับบางกองถือเป็นร้อยตัวผลตอบแทน ผลตอบแทนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นหรือว่าไม่ได้ชนะตลาดแบบขาดรอยนะครับซึ่งผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วนะครับเข้าใจนะที่คิดแบบนี้แต่ถ้าเราคิดแล้วเราทำไม่ได้อะคือถ้าเราคิดแล้วเราก็ไม่สามารถลงทุนเองได้ผมว่ามันก็เป็นความคิดที่ไม่ได้ช่วยทำให้เราไปได้ข้างหน้าได้จริงๆอ่ะผมก็รู้สึกว่าโอเคงั้นเราก็หนึ่งอาจจะเลือกกองทุนรวมที่มีความ specific มากขึ้นที่เราคิดเช่นอาจจะเน้นลงทุนในหุ้นบางกลุ่มเช่นหุ้นขนาดเล็กหุ้นเติบโตเร็วหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลหุ้นกลุ่ม healthcare เป็นต้นหุ้นต่างประเทศอย่างเงี้ยถ้าเราคิดว่าเทรนด์ไหนมาแต่เราไม่มีความรู้นะครับหรือว่าเราอาจจะลงทุนตามดัชนีไปเลยก็ได้เพราะว่าอ้าวเดี๋ยวนะมันไม่ชนะแล้วก็เอาให้เท่าไปเลยดีกว่าอย่างน้อยไม่ต้องมาแพ้ให้ขาดทุนให้เสียใจก็ทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าจริตในการชอบการลงทุนของเราเลยทำได้หมดนะครับเพียงแต่ถ้าไม่พร้อมก็ไปตลาดหุ้นดีกว่าซึ่งหลายคนจะพูดแต่ด้านเสียว่าผลผลตอบแทนมันดูไม่เยอะแต่อย่าลืมว่าความเสี่ยงก็น้อยกว่าเหมือนกันนะครับลงทุนหุ้นเองบางทีถือหุ้นห้าตัวเนอะความเสี่ยงมันก็กระจุกตัวนะครับเราถือกองทุนรวมเนี่ยเราถือเยอะๆนะครับผลตอบแทนอาจจะไม่ได้โดดปี๊ดขึ้นมาให้เราดีใจได้ทุกวันนะครับแต่ในวันที่ตลาดหุ้นมันแย่นะครับกองทุนรวมก็มักจะแย่ไม่มากเท่าไหร่ก็อาจจะล้อไปกับตลาดหุ้นเป็นหลักนะครับดังนั้นเรื่องแบบนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียก็คือมันเป็นเหรียญสองด้านนะเนอะมันไม่ได้เป็นเหรียญที่มีแต่ข้อเสียเพียงอย่างเดียวหรือข้อดีแต่เพียงอย่างเดียวมันก็เป็นเรื่องที่ผสมผสานซึ่งกันและกันนะครับดังนั้นใครที่อยากลงทุนในหุ้นจริงๆแล้วลองแล้วนะครับไปไม่ไหวความรู้ไม่มีเวลาไม่ได้กองทุนรวมหุ้นเถอะครับแต่ถ้าใครอยากแต่ยังไม่เคยลองเลยก็ลองก่อนนะครับกลับไปฟัง episode หนึ่งเลยนะครับอยากลงทุนหุ้นเป็นในหนึ่งวันทำอย่างไรดีนะครับลองทำตามดูแล้วจะรู้ว่าเราไหวหรือไม่ไหวนะครับไม่ไหวค่อยถอยถ้าไหวไปต่อเพราะว่าการลงทุนในหุ้นรายตัวสร้างผลตอบแทนดีกว่าจริงๆนะครับถ้าลงทุนเป็นนะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนมากครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าหัวข้อวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่ถูกเรียกร้องเข้ามาจากทางบ้านนะครับ ผมเห็นว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ หัวข้อนี้มีชื่อว่าก่อนซื้อกองทุนรวมต้องดูอะไรบ้างนะครับ หลายคนอาจจะอยากเป็นนักลงทุนกองทุนรวมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเอ้ย ก่อนที่เราจะลงทุนในกองทุนรวมเนี่ย เราควรจะศึกษาหรือหรือมองอะไรในกองทุนรวมก่อนจะซื้อบ้างนะครับ ก่อนซื้อกองทุนรวมนะครับ เราจะต้องมีวิธีการศึกษาเงื่อนไขเกี่ยวกับกองทุนรวม หรือว่าหลักการเกี่ยวกับกองทุนรวมนั้นๆนะครับ แต่ละตัวนะครับ ทั้งหมด สิบ อย่างด้วยกันนะครับ ไล่ไปทีละหัวข้อเลยนะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ เราต้องไปดูนโยบายหลักของเขาก่อน ว่านโยบายหลักของกองทุนรวมนะครับ ลงทุนในอะไร เช่น ลงทุนในตลาดเงิน ลงทุนในตราสารหนี้ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนในตราสารทุน ลงทุนในโภคภัณฑ์ หรือว่าลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆผสมกันนะครับ แบบนี้เราจะต้องเลือกก่อนว่าเราอยากลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนนะครับ ซึ่งสินทรัพย์แต่ละประเภทนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้นเราต้องไปศึกษาก่อนว่าเราอยากได้กองทุนรวมประเภทไหนผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่นะครับ เราถึงจะมาเลือกได้ว่าเราจะลงทุนในกองทุนรวมกลุ่มไหนก่อนนะครับ พอเรารู้แล้วว่านโยบายหลักในการลงทุนของเขาเนี่ยลงทุนในสินทรัพย์อะไรนะครับ ข้อที่สองเราก็มาดูที่นโยบายรองนะครับ นโยบายหลักเนี่ยสมมติว่าเป็นลงทุนในหุ้นเหมือนกัน แต่ปรากฏว่านโยบายรองนะครับ ก็อาจจะมีการลงทุนในหุ้นนี่แหละ แต่มีการลงทุนที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่นกองทุนรวมแรกอาจจะลงทุนในหุ้นที่เป็นหุ้นใหญ่นะครับ อีกกองทุนรวมอาจจะเป็นหุ้นเล็กถึงกลางนะครับ อีกอันนึงจะเป็นหุ้นที่มีธรรมาภิบาลดี อีกอันนึงอาจจะเป็นหุ้นที่เน้นในกลุ่ม healthcare นะครับ หรือว่ากลุ่มธุรกิจสุขภาพโดยเฉพาะ อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นหุ้นโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะนะครับ แบบนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราอยากลงทุนในหุ้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะลงทุนในหุ้นเหมือนกัน แต่ถ้านโยบายรองเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ผลตอบแทนที่ได้ก็อาจจะแตกต่างออกไปด้วยนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องมาเลือกนิดนึงนะครับ ว่าอยากลงทุนในหุ้นอาจจะลงทุนในนโยบายรองกลุ่มไหนนะครับ ก็ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมว่านโยบายรองแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นที่ดีแตกต่างอย่างไรออกไปบ้างนะครับ อันที่สามนะครับ ดูเงื่อนไขทางภาษีนะครับ กองทุนรวมเนี่ยจะมี แอล ที เอฟ นะครับ เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ที่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีพิเศษเพิ่มจากผลตอบแทนโดยปกติของกองทุนรวมนะครับ ดังนั้นถ้าเราสามารถหากองทุนรวมที่ได้ผลประโยชน์ทางภาษีด้วยนะครับ แล้วก็มีนโยบายการลงทุนที่เราต้องการด้วยนะครับ เราก็สามารถเลือกลงทุนแบบที่ได้ผลประโยชน์ทางภาษีก็ได้นะครับ จะได้คุ้มกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องศึกษาเงื่อนไขแต่ละประเภทดูนะครับ อันที่สี่นะครับดูพอร์ตการลงทุนของกองทุนรวมนะครับหลังจากดูนโยบายของเขาไปแล้วอย่าลืมมาดูพอร์ตการลงทุนของเขาด้วยนะครับว่าพอร์ตการลงทุนของเขาเนี่ยน่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะครับน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ เช่นนะครับถ้าเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้หรือตราสารเงินนะครับเราอาจจะต้องมาดูโอกาสในการผิดนัดชำระหนี้ของตราสารหนี้นั้นๆนะครับเช่นเป็นอาจจะเป็นตราสารหนี้ในประเทศที่มีความเสี่ยงสูงหรือเปล่านะครับเป็นตราสารหนี้ในในบริษัทเอกชนที่มีความเสี่ยงสูงหรือเปล่านะครับหรือถ้าลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับอาจจะต้องไปดูอัตราการเช่าของอสังหาริมทรัพย์นั้นๆนะครับลักษณะการเช่านะครับโอกาสในการขึ้นค่าเช่านะครับความว่างนะครับอัตราการครองพื้นที่นะครับหรือว่าถ้าลงทุนในตราสารทุนนะครับก็อาจจะต้องไปดูคุณภาพหุ้นนะครับว่าหุ้นน่าสนใจไหมนะครับแนวโน้มการเติบโตของหุ้นนี้ในประเทศนี้น่าสนใจหรือเปล่านะครับถ้าเราพอมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสินทรัพย์นั้นๆนะครับจะทำให้เราสามารถเลือกกองทุนรวมได้เด็ดขาดมากขึ้นนะครับ ห้านะครับดูค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากอีกอย่างหนึ่งในการลงทุนในกองทุนรวมนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ย หลักๆก็จะมีค่าธรรมเนียมในการซื้อค่าธรรมเนียมในการขายแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการนะครับค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการเนี่ยก็คือเขาจะหักไปแล้วนะครับจากผลตอบแทนในแต่ละปีนะครับดังนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการเนี่ยเราสามารถเทียบดูจากผลตอบแทนในแต่ละปีเลยก็ได้นะครับว่าผลตอบแทนในแต่ละปีของหุ้นไหนมากกว่ากันของกองทุนไหนมากกว่ากันนะครับแต่ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการซื้อแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยอันนี้ต้องดูแยกนะครับเราจะทำไฟล์ Excel แยกขึ้นมาเลยว่าแต่ละกองทุนที่เราสนใจนะครับกองทุนรวมไหนมีอัตราค่าธรรมเนียมสูงหรือต่ำกว่ากันนะครับถ้าผลตอบแทนไม่ต่างกันมากนะครับนโยบายไม่ต่างกันมากก็ควรจะเลือกค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่านะครับกลุ่มที่เห็นชัดที่สุดก็คือกลุ่มที่เป็นกองทุนรวม Passive Fund นะครับหรือลงทุนตามดัชนีนะครับกองทุนรวมกลุ่มนี้เนี่ยความสามารถของผู้บริหารกองทุนจะไม่ได้สำคัญต่อการลงทุนมากนะครับดังนั้นเราควรจะเลือกในกลุ่มที่มีผลเอ่อมีค่าธรรมเนียมน้อยกว่าเสมอนะครับ หกนะครับดูผลตอบแทนย้อนหลังนะครับ อันนี้ชัดเจนมากนะครับก็คือให้ไปดูผลตอบแทนย้อนหลังของกองทุนรวมนะครับเทียบกับดัชนีนะครับเช่นตราสารเงินอาจจะเทียบกับค่าเฉลี่ยดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดสามอันดับของประเทศนะครับกองทุนรวมตราสารหนี้อาจจะไปเปรียบเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลนะครับกองทุนรวมตลาดทุนอาจจะเปรียบเทียบกับดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของประเทศที่กองทุนรวมนั้นถือครองนะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบว่ากองทุนรวมไหนที่ชนะดัชนีได้อย่างต่อเนื่องนะครับแบบนี้ก็น่าสนใจที่จะซื้อนะครับข้อที่เจ็ดนะครับดูความเสี่ยงนะครับนอกจากดูผลตอบแทนในการลงทุนแล้วนะครับก็ต้องมาดูผลตอบแทนเอ่อไม่ใช่ผลตอบแทนความเสี่ยงด้วยนะครับเช่นนะครับเราอาจจะต้องมาดูว่า Sharpe Ratio นะครับที่เป็นค่าสถิติที่ใช้คำนวณผลตอบแทนย้อนหลังเปรียบเทียบกับความผันผวนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับหลักการเบื้องต้นก็คือจุดช่วงเวลาที่ Sharpe Ratio เป็นบวกนะครับก็คือจุดช่วงเวลาที่นักลงทุนลงทุนในกองทุนนี้และกองทุนรวมนี้แล้วจะได้กำไรนะครับเช่น กองทุนรวม A นะครับหนึ่งปีสามปีห้าปี Sharpe Ratio เป็นบวกหมดเลยนะครับแต่กองทุนรวม B นะครับหนึ่งปีสามปี Sharpe Ratio ติดลบนะครับแล้วไปบวกในห้าปีแบบนี้อาจจะต้องลงทุนในกองทุนรวม B ถึงห้าปีนะครับแต่กองทุนรวม A อาจจะไม่ถึงห้าปีก็ได้นะครับขีดเส้นใต้ว่าอันนี้เป็นผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงในอดีตนะครับไม่สามารถบ่งชี้ผลตอบแทนหรือความเสี่ยงในอนาคตได้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวที่ผมเน้นมากกว่าก็คือให้ดูพวกผลตอบแทนย้อนหลังดูไปเลยนะครับว่าไปสามปีห้าปีเนี่ยเขามีอาการอัตราการติดลบสูงที่สุดเท่าไหร่นะครับเรารับตัวเลขตรงนั้นได้ไหมนะครับซึ่งสำหรับตัวผมนะครับผมไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับความเสี่ยงมากนักนะครับเพราะว่าผมเน้นดูที่ทรัพย์สินของกองทุนรวมเป็นหลักมากกว่านะครับอันที่แปดนะครับนโยบายการจ่ายปันผลนะครับข้อที่ท่าน หนึ่งถึงเจ็ด ต่างกันไม่มากนักนะครับนักลงทุนก็สามารถเลือกได้ว่าจะเลือกนโยบายว่าจ่ายปันผลหรือไม่จ่ายปันผลนะครับโดยส่วนตัวผมไม่ชอบแบบจ่ายปันผลนะครับเพราะว่าชอบให้เงินลงทุนเนี่ยกลับไปลงทุนซ้ำมากกว่านะครับบางทีเราได้ปันผลออกมาเนี่ยเราก็ไม่ได้กลับไปซื้อกองทุนรวมนะครับก็กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเงินที่ได้ปันผลออกมานะครับมันก็ไม่เกิดดอกเบี้ยทบต้นนะครับก็อาจจะทำให้ผลตอบแทนระยะยาวเราต่ำลงนะครับ ข้อเก้านะครับก็ดูเงื่อนไขการซื้อนะครับว่าซื้อครั้งแรกนะครับต้องใช้เท่าไหร่ครั้งต่อไปเท่าไหร่นะครับซื้อที่ไหนวิธีการซื้อเป็นอย่างไรเงื่อนไขในการซื้อเป็นยังไงบ้างนะครับบางกองเปิดแค่เปิดให้ซื้อแค่เดือนละครั้งบางกองสามเดือนครั้งนะครับก็ดูเงื่อนไขการซื้อให้ดีว่าเหมาะสมกับเราหรือเปล่าบางทีเราจะซื้อเดือนละ ห้าพัน แต่กองนี้ซื้อขั้นต่ำหมื่นหนึ่งแบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้นะครับสุดท้ายก็ดูเงื่อนไขการซื้อขายคืนนะครับก็เหมือนกันเลยว่าซื้อขายคืนยังไงขายคืนได้ทั้งหมดไหมขายคืนได้เมื่อไหร่ขายคืนแล้วจะได้เงินภายในกี่วันนะครับเราจะเห็นว่าเรามีเงื่อนไขการดูทั้งหมดสิบข้อนะครับก็ตั้งแต่นะครับนโยบายหลักนโยบายรองนะครับเงื่อนไขทางภาษีพอร์ตการลงทุนนะครับค่าธรรมเนียมผลตอบแทนย้อนหลังความเสี่ยง นโยบายการจ่ายปันผลนะครับเงื่อนไขการซื้อแล้วก็เงื่อนไขการขายนะครับ วิธีการทำนะครับเราจะทำเป็นตาราง Excel มาเลยก็ได้นะครับแล้วก็เลือกกองทุนแต่ละตัวเช่นกองทุนรวม A กองทุนรวม B กองทุนรวม C ที่เราสนใจนะครับแล้วก็แบ่งออกเป็นสิบช่องแล้วก็แบ่งให้คะแนนกันเช่นว่าโอเคอันนี้ผลตอบแทนย้อนหลังเต็มสิบเราให้เจ็ดแต่อันนี้ผลตอบแทนย้อนหลังเต็มสิบเราให้แปดนะครับแต่พอไปดูความเสี่ยงอันแรกเต็มสิบเราให้เก้าอันที่สองเต็มสิบเราให้สี่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอามาเฉลี่ยกันแล้วก็ซื้อก็ได้นะครับหรือว่าถ้าคะแนนมันใกล้เคียงกันมากนะครับเราก็สามารถแบ่งซื้อได้เหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับหลักการการซื้อกองทุนรวมที่ผมทำประจำก็คือเลือกมาเลยครับกองทุนรวมที่เราสนใจแล้วก็ list มาเลยนะครับสิบข้อนะครับแล้วก็เวทน้ำหนักกันว่าอันนี้เราให้กี่คะแนนอันนี้เราให้กี่คะแนนอันนี้เราให้กี่คะแนนนะครับแล้วก็มาเฉลี่ยรวมกันแล้วก็แบ่งเป็นน้ำหนักนะครับเราอาจจะบอกว่าเอ้ยเราจะซื้อเมื่อเกินแปดเต็มสิบเท่านั้นนะครับสมมติได้เกินแปดเต็มสิบมาห้ากองเราก็แบ่งซื้อกองละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็สรุปหลักรวบยอดนะครับว่าก่อนซื้อกองทุนรวมหนึ่งกองนะครับตามสไตล์ลงทุนศาสตร์จะต้องดูอะไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับไม่รู้ว่าพูดเร็วไปหรือเปล่าถ้าพูดเร็วไปอาจจะต้องไปย้อนไปย้อนฟังอีกทีแล้วกันนะครับก็เนื้อหาวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากคำถามไว้ได้นะครับก็จะพยายามรวมคำถามไว้มาตอบกันแต่ก็พยายามจะรันคำถามที่เก่าๆขึ้นมาก่อนนะครับจะได้คนเก่าจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับยังไงก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืม subscribe ในช่อง YouTube แล้วก็ podcast player ที่คุณใช้นะครับอยากฟัง อี พี ไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับก็พยายามจะอัปเดตมาให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST